ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มุมมองเซ็ตกับ S50 นิดนึงนะคะ ดีดมาแล้วจะไปได้ไกลไหมคะ
ก็ควรไปได้ไกลในสัปดาห์นี้นะครับบรรยากาศผ่อนคลาย เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็มีความผันผวนจากตลาดต่างประเทศเยอะ สัปดาห์นี้เนี่ยมันความกลัวมันมาถึงขีดสุดแล้วแหละนะครับ แต่ละสำนัก Goldman Sachs เอย JP Morgan เอยโนมูระเอยไม่มีใครบอกดีละครับในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย ทุกคนเอามากกว่า4ครั้งหมดนะครับไม่5ก็7ครั้งนะครับ ทีนี้เมื่อทุกอย่างมองแย่เนี่ย สัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าเฟดจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เขาจะเริ่มเปิดความผ่อนคลายให้กับตลาดนะครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศมีสิทธิ์ที่จะฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของไทยเองเนี่ยมันจะถูกขับเคลื่อนในเรื่องการประกาศผลประกอบการก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของตลาดหุ้นไทย เรามี long future long call ตัว SET50 อยู่ถือต่อไปนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เปรียบ ถ้าในส่วนของต่างประเทศ SPX DJI NDX ก็เปิด long call ได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะรอบนี้ตัว Set 50 จะมีโอกาสถึง1,000 จุดไหมคะ
ไม่ได้ดูที่ระดับดัชนีมากนักนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาเป็นว่าจับสัญญาณ basis แล้วกัน ตอนนี้มันยังอยู่-7 -8 ถ้ามันหกเข้าต่ำกว่า หรือน้อยกว่า-5เนี่ย เราก็เอาไว้มากกว่า-4เนี่ย เราก็อาจจะค่อยหาตำแหน่งขายนะครับ ผมคิดว่าโมเมนตัมมันน่าจะขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ก็ let profit run ก่อนครับ
ค่ะ ยังคงมีปัจจัยบวกเรื่องของผลประกอบการกับความชัดเจนของทางต่างประเทศเป็นหลักนะคะ สัปดาห์นี้น่าจะมีความคึกคักในเชิงบวกมากกว่าลบนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะได้ค่ะ กราบขอบคุณมากๆเลยสำหรับมุมมองเช้าวันนี้นะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะกลยุทธ์สั้นๆนะคะ แต่ว่าได้ใจความค่ะนะคะ นั่นก็คือยังคง Let Profit Run ต่อสำหรับตัวของ Set 50 นะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยน่าจะมีความผ่อนคลาย เพราะว่าลงไปเยอะแล้วก็ต้องขึ้นเขาบ้าง การขึ้นในรอบนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะโฮนะคะสถานะนะคะการเล่นขึ้นได้ทั้งสัปดาห์นะคะ โดยเฉพาะใครที่ใช้กลยุทธ์ในการ long ตัวของ Set 50 นะคะ แล้วก็ long ตัวของ DW ก็สามารถที่จะโฮต่อได้ค่ะ ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงถือในฝั่งของตัว ขาขึ้นนะคะ ทั้ง long และก็ long call นะคะ อย่าง DW นะคะ ของค่าย 28 Macquarie ที่โฮกันมายังคง Let Profit Run ต่อได้ค่ะ S50 28C 2206A ค่า Gearing 12.2 Sensitivity 0.85 นะคะ จับจังหวะเข้า long ได้ด้วย แล้วก็ยังคงถือต่อได้ยังคงมองขึ้นอยู่สำหรับตลาดหุ้นไทยมีปัจจัยเรื่องของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนที่จะมาหนุนนำนะคะ แล้วก็มีเรื่องอาจจะมีความชัดเจนเรื่องของการคาดการณ์ของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่ตอนนี้ บรรดาโบรกต่างๆ ก็มองกันที่ 5-7 ครั้งนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ 4 ครั้งที่มีการส่งสัญญาณ ก็คงต้องรอดูความชัดเจนนะคะ เพราะว่าเฟดก็ยังไม่ได้ออกมาบอกว่าตกลงแล้วจะขึ้นเท่าไหร่ จะขึ้นกี่นัดนะคะ แต่ขึ้นไหมขึ้นแน่ๆในปีนี้นะคะ นี่ก็เป็นมุมมองล่าสุดนะคะ ใครที่จับจังหวะเทรด DW นะคะ ฝากนะคะ ให้ติดตาม ค่าย 28 Macquarie ค่ะนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ก็ติดตามบทวิเคราะห์นะคะ การจัดกิจกรรมต่างๆ ได้ที่ Line @thaidw ใครที่ยังไม่เคยเป็นเพื่อนกันเลยสแกน QR Code มุมจอนะคะ เป็นเพื่อนกับ Macquarie DW28 ได้ทั้งทาง Line และติดตามได้เพิ่มเติมทางเว็บไซต์ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่